เอาไว้เนี่ยปั๊มแล้ว
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง ร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
เดี๋ยวมันมาต่ออยู่ อันผู้หาผู้เห็นหนีก็ไปแจ้งเลยแป๊บเดียวไปใหม่
ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อย
สองสี่ศูนย์
เอาเอาโมไปเฮ็ดเอาโมไปเฮ็ดใหม่มันก็ตัดมันตัดระบบเองมันมันตัดเวลามันเปิดใหม่มันก็เริ่มใหม่
สองร้อยสิบบาทจ้า
อันนี้สองสี่
มันก็ต้องมาไล่หาเก่า
สองร้อยสิบบาท
ศูนย์สามร้อยก็
ตะกี้อยู่มันบวชแล้วมันไล่ที่มันเก่า
ใช่ไหม
อยู่กรุงเทพมันกรุงเทพมันบอกว่าถ้าเราไม่ทำใหม่มันถึงเวลามันก็จะตัดไปเลยมันก็จะเริ่มใหม่โดยอัตโนมัติ
สามร้อย สามร้อยห้าสิบสามหกร้อยสี่เจ็ดร้อย
ก็ขออย่างเซเว่นนะ
แม่น
สิบบาท
เซเว่นไม่ต้องไปเอาเลยให้มันเอาได้
เจ็ดร้อยสิบบาทครับ
ก็คือก็ดีเขาให้เขาเลยสิกันในนี้แล้ว
ไอ้ของไอ้กรุงไทยอ่ะ
ก็ ของยังกระจายเฮ็ดไปแล้ว
แม่นอยู่แต่ว่าเราก็ต้องไปดึงออกมาคือเก่าไปไปธนาคารเขาก็เฮ็ดให้
ไม่ต้องดึงเวลาไปออกมาจากเราเก่าถ้าเกิดบ่
เขาก็ต้องไปเอาคือเก่า
เอา ไม่ได้เขาเอาไปแล้ว
ครับไม่มีครับ ไม่มีครับ
ไปส่งเอาเลยเวลาไปที่เขาส่งเขาพูดก็จะถูกขอบคุณมากพี่ได้ใจหมดเลย
ไปก่อนเลยครับ
อะไร นี่บอก
หมดหมดนี่เนาะ
นี่บอก
อืม
โอ้ไม่มีหรอกค่ะพี่มาทำงานเหมือนกันค่ะ มีจ่ามาทำงานเหมือนกันค่ะพี่จ๋า
ครับผม
ข้างหลังด้วยครับ เริ่มข้างหลังมอเตอร์ไซค์พี่จอดข้างหน้า
รื้อกรอยรื้ออ้อยใจแล้วจะได้รื้อตรงนั้น เอาประกาศกระหล่ำไปวางที่เดิม
พี่ช้างเอาเอาออกไปข้างนอก
อืมแกเดินไปอยู่
เดินไปเดินแกออกไปข้างนอก
เจอกัน
แกแกจะเดินตามภาษาแกแหละ ระวังเด้อครับ ระวังโดนสะดุดเด้อ
โดนตีหวยกาเขียว
ให้ไฟของเอาไปกินกับเหล้า
ไม่ได้เขาไม่ได้
เย็นดินน้ำ หกแพ็ค
ของใคร
ของร้านกาแฟตรงเนี้ย
ไอ้ป้ากระป๋องมันไม่มีขาย
ร้านลูกชิ้นน่ะข้างหลังร้านเจี๊ยบนะ
เออมีผู้หญิงคนหนึ่งชอบมาซื้อน้ำร้านเรา
อ๋อหกแพ็ค
อ๋อ
เอา ไอ้น้ำเอาอยู่นี่บ่แล้วเอาอยู่นี่มาขายผมเบิดเลย
เนี่ยเคลียร์เลย
ยี่สิบเจ็ดบาท
ไม่อยู่นู่นมันหาบ้าน
บ่มีแล้ว
บ่มีเหลือหาพื้นเลยหาบ้านเลย เอาไปไม่พ้น